แม่เห็นถกเถียงกันจังในสื่อโซเชียลว่าห้องเครื่องรถยนต์ใช้น้ำฉีดล้างได้หรือไม่ บางคนก็บอกว่าได้ ข้อสรุปมันเป็นยังไงได้หรือไม่ได้กันแน่ ไปครับ วันนี้จะพาไปถามจากปากของพี่หมอ Doctor Car ผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ ไปดูกันว่าพี่หมอจะแนะนำกันว่ายังไง ไปกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับทุกวันพฤหัส 4 ทุ่ม 45 ครับวันนี้พี่หมอมาที่ล้างรถนี่นะครับร้าน MS Car Wash ครับต้องบอกว่าล้างทำความสะอาดโอ้โหหลากหลายเลยครับนะฮะแต่ที่นี่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในเครือข่ายของพี่หมอ Doctor Car นั่นครับในเรื่องของการล้างยังไงให้ถูกวิธีไม่งั้นท่านจะจิตตกเครื่องยนต์ไฟโชว์และก็ในเรื่องของล้างเครื่องยนต์ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวช่วงหน้าพี่หมอจะอธิบายให้ฟังครับว่าล้างได้หรือล้างไม่ได้ครับพบกันเบรกหน้าครับ ท่านผู้ชมครับจะฉีดดีไม่ฉีดดีครับ ท่านผู้ชมว่าไงครับ จะฉีดลงไปฟูดลงไปนี่นะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าน้ำแรงดันสูงมากๆครับสำหรับที่ล้างรถมาตรฐานเขาใช้กันครับนะฮะที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับที่น้ำกระจายฉีดรถคันสีแดงนั่นแหละครับก็คือแบบนี้เลยฮะใช้ปั๊มลมตัวใหญ่และก็ฉีดด้วยแรงดันน้ำมหาศาลครับเข้าไปที่เครื่องยนต์ ท่านผู้ชมว่ายังไงบ้างครับ จะฉีดดีหรือไม่ฉีดดีครับบอกพี่หมอหน่อยครับ แต่ไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ ต้องบอกว่าพี่หมอตัดสินใจเองครับเพราะว่าเป็นกูรูรถยนต์นะครับในเรื่องของตัวห้องเครื่องยนต์นั้นเป็นรถรุ่นใหม่นะครับและก็ในเรื่องของเทคโนโลยีโอ้โหใหม่มากๆนะฮะต้องบอกว่าในเรื่องของการสั่งงานนั้นเขาไวฉับพลันเร็วมากๆนะฮะแต่อันนี้ เรื่องของการฉีดน้ำที่ห้องเครื่อง ไม่เอาครับ ไม่เอาครับไม่ฉีดครับ นะฮะ ต้องบอกว่าทิ้งนะครับ อันนี้ฉีดรถรอบคันได้ นะครับและก็ฉีดช่วงลงช่วงล่างได้แต่ฉีดห้องเครื่องพี่หมอ ไม่ฉีดครับ นะครับถ้าจะฉีดจริงๆแล้วก็ฉีดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องไปหาถุงพลาสติกมา คุมนี่ฮะพวกคอยจุดระเบิดนะครับต่างๆก็จะมีโชว์อยู่ตรงนี้4ตัวแล้วก็พวกซ็อกเก็ตปลั๊กต่างๆที่เข้าไปที่คอยจุดระเบิดเข้าไปที่กล่องเครื่องยนต์เข้าไปที่ Air 4นะครับเข้าไปที่ Idle Speed หรือลิ้นปีกผีเสื้อและก็เซ็นเซอร์จุดระเบิดนะครับและก็ในเรื่องของ Alternator ไดชาร์จ ท่านผู้ชมมาดูไดชาร์จครับ ยุคสมัยนี้ เป็นไดเปลือยนะครับเห็นไหมฮะซีนี้ข้างในนี้เป็นขดลวดเห็นไหมฮะถ้าเราฉีดเข้าไปปุ๊บนี่ ในเรื่องของไฟฟ้ากับน้ำไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับถ้าจะล้างก็ล้างได้อย่างที่พี่หมอบอกครับ หาถุงพลาสติกมาครับคลุมครอบให้มิดชิดเลยและก็ผูกให้แน่น อันนี้ก็ต้องครอบคอยจุดระเบิดอันนี้ก็ต้องครอบทุกตัวเลยครับที่เป็นระบบไฟรุ่นใหม่ๆนี้ ไม่มีจานจ่ายแล้วนะครับไม่มีจานจ่ายนะครับแต่คอยจุดระเบิดยังอยู่ในการทำงานของระบบจุดระเบิดของเขาเขาใช้สัญญาณ TD หรือว่าเป็นสายสัญญาณจุดระเบิดนะครับเข้ามาที่ตัวไฟวิวนะครับหรือว่าตัวสัญญาณตรงบูเลน่านะครับจะมีการจุดระเบิดขึ้นมานะครับหรือว่าในการจ่ายไฟที่หัวเทียนนั่นแหละครับ นะนี่แหละครับ คือสิ่งที่พี่หมอเองนั้นไม่แนะนำให้มีการฉีดน้ำที่ห้องเครื่อง นะครับเพราะว่าเรื่องของระบบไฟนะครับพวกสายไฟต่างๆพวกนี้นี่นะฮะดูตัวนี้ เห็นไหมฮะ ออกซิเจนเซนเซอร์ นี่ท่านผู้ชมครับ ถ้าใหม่ๆนะฮะถ้าใหม่ๆ อาจจะ มีการบีบสนิท นะครับกันน้ำได้ นะฮะแต่ถ้าใช้ไปประมาณ 7-8 หมื่นกิโลไปแล้ว นี่นะฮะหลุดเลยเห็นไหมครับนี่แหละฮะ อย่างนี้ครับ และน้ำเข้าไปขังในช่องนี้ นะครับน้ำเข้าไปขังในช่องนี้ก็จะทำให้มีความชื้นนะครับหรือว่าลงกาวได้ นะฮะตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ควรที่จะไปใช้น้ำฉีดเข้าไป นะครับถึงจะเอาถุงพลาสติกคลุมจุดต่างๆนะครับที่เป็นระบบไฟแล้วนะฮะคุมอัลเทอร์เนเตอร์แล้วคุมตัว Air 4 แล้วนะครับคุมตัว Idle Speed แล้ว ก็ใช้น้ำแรงดันสูงไม่ได้ ต้องใช้น้ำแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับตรงนี้ถึงจะไม่ ซึมเข้าไปในซ็อกเก็ตนะครับหรือไม่ทำให้ถุงพลาสติกที่หุ้มไว้ขาด นี่แหละครับคือสิ่งที่พี่หมอ Doctor Car เองไม่สนับสนุนและไม่แนะนำให้เอาน้ำฉีดที่ห้องเครื่องนะครับภายนอกฉีดไปได้เลยครับฉีดช่วงลงช่วงล่างนะครับได้หมดแต่ห้องเครื่องพี่หมอขอโดยเฉพาะตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่คือช่องที่ดูดออกซิเจนก็คือช่องท่อ ID ที่จะต้องดูดอากาศเข้าท่อร่วม ID ที่เป็นออกซิเจนนะครับอยู่บนนี้รับน้ำเต็มๆถึงท่านจะปิดเอาไว้ก็จริงนะครับในเรื่องของตัวซีลต่างๆถ้าวิ่งไปเกิน 7-8 หมื่นกิโลแล้วแสนกิโลแล้วมีโอกาสแข็งตัวได้มีโอกาสที่จะซึมเข้าไปได้ นะครับน้ำจะซึมเข้าไป เกาะอยู่ที่ตัว หม้อกรองอากาศ นะครับตรงนี้ก็จะทำให้หม้อกรองอากาศนั้นมีความชื้นเวลาเครื่องยนต์ทำงานก็จะดูดเข้าไปปนกับน้ำมันที่หัวฉีด นี่แหละครับคือสิ่งที่ เป็นอันตรายกับเครื่องยนต์อย่างมากโดยเฉพาะระบบไฟที่มีการใช้งานมานานมากนะครับพวกสายไฟต่างๆพวกนี้ นะครับรถยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ครับถ้าเป็นรถปี 2000 ขึ้นมาเนี่ยใช้เป็นระบบหัวฉีดไฟฟ้าหมดแล้ว นะครับเป็นระบบหัวฉีดไฟฟ้าหมดแล้วก็ไม่ควรที่ จะ เอาน้ำไปฉีดนะครับพี่หมอก็จะแนะนำให้ใช้ในการล้างห้องเครื่อง นะครับ ให้ใช้เป็นน้ำยานะครับที่เป็นน้ำยาในเรื่องของการฉีดทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวนี้มันเป็นน้ำยาเคมีที่ขจัดคราบขี้ไคลได้ นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้น้ำแล้วนะตัวน้ำยาตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการชะล้างสิ่งสกปรกหรือคราบดำๆก็จะช่วยในเรื่องของการที่ไม่ให้มีการลงกาวนะครับหรือว่าจะไม่มีความชื้น นะครับถ้าเกิดว่าท่านใช้ตัวน้ำยาตัวนี้แล้วก็จะไม่เกิดปฏิกิริยาในการลงกาวมาดูครับพี่หมอจะใช้ตัวนี้ครับ นี่นะฮะ เป็น น้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับเป็นน้ำยาล้างห้องเครื่องก็ฉีดไปเลยครับ นะฮะจะฉีดจุดไหนจุดไหนก็ได้ครับก็ฉีดไปเลยนะครับแต่อย่าใช้น้ำล้างอีกทีนะครับอันนี้ถือว่าน้ำยาที่ต้องใช้น้ำล้างอีกรอบหนึ่งนั่นคือเป็นน้ำยาที่ไม่มีคุณภาพและก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับตรงนี้ฉีดไปปุ๊บเนี่ยก็เอาแค่ผ้าเช็ดอย่างเดียวพอนะครับทำความสะอาดเช็ด ถูนะครับแล้วก็ลงด้วยแว็กซี่อีกทีหนึ่งนะครับนะฮะหรือว่าจะเป็นน้ำยาเคลือบเงาอะไรก็ได้ลงไปอีกทีหนึ่งนะฮะก็แค่ฉีดลงไปฮะ นะครับฉีดลงไปแบบนี้ฮะ นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกัดขึ้นมาครับ นี่แหละครับฉีดไปเลยครับ พวกนี้ที่เป็นพลาสติกก็ฉีดได้นะฮะเนี่ยครับคราบดำๆเนี้ย นั่นแหละฉีดไปเลยครับ แต่ว่าตรงนี้ อย่าไปฉีดเลยครับตรงนี้ทางที่ดีปิดไว้ดีกว่า นะฮะปิดไว้หน่อยอย่างนี้นะครับ จริงแล้วก็ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เนี่ย มันสกปรกหรือไม่สกปรกนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสมันเจ้าของรถนะครับถ้าเกิดว่า มันสกปรกเนี่ยถ้าช่างที่เขามีน้ำใจนะครับหรือว่าช่างที่ทำงานละเอียดมากๆนะฮะเวลาเขาทำเสร็จปุ๊บเขาก็จะเช็ดทำสะอาดเครื่องยนต์ให้ นะครับเขาก็จะล้างทำสะอาดเครื่องยนต์ให้นะครับทางที่ดีแล้ว เราฉีดอยู่เหนือลมนะครับอย่าไปอยู่ใต้ลมเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเคมีมันจะสูดเข้ามานะครับก็ ฉีดทำความสะอาดไปเลยนะฮะตรงนี้ยางเยิงโดนได้หมดครับ นะครับ พอโดนยางก็ใหม่เอี่ยมเลย เนี่ยลองดูอันนี้นะฮะ เดี๋ยวจะนั่นให้ดู จะเช็ดให้ดู ดูดิ เห็นไหมเงาเลยครับนี่ขนาดยังไม่ได้ลงตัวน้ำยาเคลือบเงานะครับ เสร็จแล้วก็อยู่ที่ตัวน้ำยาครับว่าน้ำยานั้นเขาให้ทิ้งไว้ประมาณกี่นาที นะครับ ก็มีการปล่อยให้มีการกัดนิดนึงครับมีการกัดไอ้พวกคราบขี้ไคลคราบสกปรกอะไรให้ออกนะฮะประมาณสักนาทีหนึ่ง2 นาที3 นาทีแล้วแต่ครับแล้วแต่นะฮะแต่กระป๋องนี้เขาบอกว่าประมาณ1 นาทีครับท่านผู้ชมครับนะฮะ1 นาที ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำความสะอาดได้ดีนะครับถ้าเกิดว่าท่านเอาน้ำเข้าไปฉีดนะก็บอกว่าโอ้โหเละหมดเลยครับเนี่ยกล่องฟงกล่องฟิวพวกนี้ใช้ไปนานๆซีลแข็งมันมีโอกาสน้ำเข้าได้ครับพวกนี้แต่ถ้าลุยฝน ลุยน้ำนะครับพวกนี้ถ้าไม่ถึงกับครึ่งล้อไม่มีปัญหาครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าน้ำนะครับคงจะไม่กระเด็นขึ้นมาเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีการลุยน้ำ ที่เป็นน้ำท่วมนะครับเกินครึ่งล้อขึ้นไปมีโอกาสที่จะทำให้พวกพัดลมไฟฟ้าพวกนี้อาจจะเสียได้นะครับตรงนี้ก็ทางที่ดีก็อย่าลุยเกินครึ่งล้อแล้วกันนะครับอ่ะมาเช็ดแล้วครับ นะฮะ นี่นะฮะดูดิครับเงาแวบเลย นะครับ นี่ฮะดูคราบพวกนี้ นี่มาดูตรงนี้ครับเห็นคราบไหมฮะเห็นไหมครับเอาละฮะจะเช็ดนะครับ นี่ออกซิเจนเซนเซอร์ก็ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวเสียเห็นไหมฮะ ฉีดเข้าไปยังไงก็ มันไม่ใช่พวกความชื้นนะฮะ โอ้โห ดูฮะท่านผู้ชมเงาแวบเลยไหม เห็นไหมครับ ดีดูอันนี้สองสีนะฮะ สองสี นะครับเดี๋ยวเช็ดให้ดู นี่ฮะเห็นไหมกลายเป็น แวบขึ้นมาเลยครับ นี่แหละฮะ <laughs> เห็นไหมฮะ โอ้ แค่นี้เองครับท่านผู้ชมครับจริงแล้วก็อยู่บ้านทำได้เหมือนกันนะฮะซื้อถุงมือสักคู่หนึ่งเอาไว้ใส่นะฮะบางทีแล้ว เราไม่ค่อยได้ใช้รถหนูก็จะขึ้นมาข้างบนแล้วบางทีเจอฉี่หนูนะครับบางทีแล้วจมูกเล็บเป็นแผลเงี้ยก็จะทำให้เกิดติดเชื้อได้หรือว่าแผลนั้นอาจจะไปโดนกระฉี่หนูก็ได้อันนี้อันตรายนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านจะเช็ดจะล้างเองในวันอาทิตย์นะครับก็ทำได้แบบนี้ครับไปซื้อน้ำยาที่เป็นสเปรย์นะครับล้างห้องเครื่องมีขายครับไม่แพงครับนะครับกระป๋องหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก200 บาทนะฮะ300 บาทดีๆมากๆเลยนะครับก็กระป๋องหนึ่ง400 300-400 บาทนะฮะถ้าเป็นกระป๋องที่น้ำยาที่ดีมาตรฐานระดับโลกจริงนะครับขายต่างประเทศกันหรือว่าต่างประเทศมาขายที่เมืองไทยนะฮะพวกนี้ก็ฉีดไปด้วยเงาด้วยถ้า ท่านผู้ชมนะครับที่เป็นรถรุ่นเก่าๆถ้าเผื่อจะใช้น้ำฉีดก็ฉีดได้เหมือนกันครับอย่างที่พี่หมอบอกแหละเอาถุงพลาสติกคุมจุดต่างๆถ้ารถของท่านมีพวกระบบจานจ่ายก็คุมจานจ่ายไว้ด้วยนะครับตรงนี้แต่ว่าข้อสำคัญที่สุดก็คืออย่าใช้น้ำแรงนะครับเอาน้ำแบบเบาๆน้ำก๊อกได้ยิ่งดีเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ในการที่เปิดน้ำก๊อกนะครับ ลาดตรงนี้นะฮะก็พยายามลาดห่างๆที่จุดที่คุมพลาสติกไว้แล้วกันนะครับก็สรุปแล้วว่าอยู่ที่ท่านเลยครับว่าจะใช้น้ำล้างหรือว่าไม่ใช้น้ำล้างอยู่ที่รถของท่านว่ารถรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับล้างห้องเครื่องแต่พี่หมอจะต้องขับรถออกไปบนท้องถนนแน่นอนครับแต่ว่ารถยนต์เมืองไทยนั้นเยอะมากๆนะครับไม่มีการทำลายรถเก่าๆทิ้งนะครับรถของท่านทำประกันภัยหรือยังครับประกันภัยรถยนต์ที่พี่หมอไว้วางใจก็คือบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยมาตรฐานแค่ไหนไปฟังจากท่านผู้บริหารกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับไทยพัฒนาประกันภัยมีอะไรพิเศษวันนี้ขอให้ทั้ง3ท่านขยายความหน่อยครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้ใช้บริการของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยกันครับ
วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ
ครับ
เป็นประกันภัยราคาเบามากเลยครับ
ราคาเบา
เบา แต่ความคุ้มครองแน่นมากเลยครับ
เหรอครับ
ครับนั่นก็คือ3บวก2บวกคุ้มครองรถของคุณและก็คุ้มครองรถของคู่กรณีด้วยซึ่งประกันภัยนี้ก็จะมีบริการพิเศษเพื่อเติมเต็ม
ครับ ครับ ครับ
ลูกค้าที่ต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉิน
ครับ
นะครับเช่นจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นคนแก่อะไรก็ตามที่
ครับ
รถมีปัญหาบนท้องถนนนอกจากอุบัติเหตุแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะมีพวกรถเสียรถอะไรพวกนี้เราไม่รู้จะติดต่อใครบริการนี้เราแถมให้ลูกค้าฟรีเลยครับ
อ๋อครับ หมายถึงว่ามีเจ้าหน้าที่ของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัย ไปดูแล
ใช่ครับ
รถที่เสียถึงที่เลยเหรอฮะ
ใช่ครับเป็น call center standby และถ้าเกิดรถท่านต้องการความช่วยเหลือเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปนะครับ
โอ้เหรอฮะ ไม่ต้องมีอุบัติเหตุก็ได้
ไม่ต้องมีอุบัติเหตุก็ได้ครับ
โอ้โห
ในส่วนของการบริการเรื่องการจัดการค่าสินไหมรถยนต์เนี่ยนะครับก็
ครับ
แน่นอนครับเราเป็นบริษัทประกันภัยเมื่อรับประกันภัยไว้รถเกิดอุบัติเหตุไปทำความเสียหายแก่บุคคลภายนอกเราก็ต้องจัดการดูแลเรื่องค่าสินไหมทดแทนแต่ที่วันนี้มันจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นของบริการพิเศษที่เราให้โดยที่จะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองประกันภัยแบบทั่วไป
ครับ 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 ครับ
ครับเราผนวกเรื่องของการ บริการที่จะช่วยเหลือฉุกเฉินนั้นหมายความว่าต้องบอกพี่หมอก่อนว่าทุกครั้งที่เราคุยกันเราบอกว่าบริษัทประกันภัยเนี่ย
ครับ
ก็มีหลายรูปแบบนะครับแต่ของไทยพัฒนาประกันภัยนั้นเป็นบริษัทของคนไทย
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเราเข้าใจคนไทยมากที่สุด
ครับอืม
เรากระจายไปอยู่ทั่วทุกภูมิภาค
ครับ
ดูแลคนไทยทีนี้เรามานั่งคิดดูนะครับว่า คนไทยที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
ครับ
มีอยู่ส่วนหนึ่งที่เขาอาจจะเข้าถึงการประกันภัยแบบแพงๆแบบประกันประเภทหนึ่งไม่ได้แต่เขาก็ยังมีความรับผิดชอบมีความระมัดระวังที่คิดว่าการป้องกันการเกิดเหตุที่ดีที่สุดคือการมีประกันภัย
โอ้ ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเราจริงๆนะครับ ในเชิงปฏิบัติเนี่ยเวลาผมออกไปวิ่งงานทั่วประเทศเนี่ยครับได้เจอคู่ค้าได้เจอตัวแทนได้เจอลูกค้าเนี่ยหลายๆท่านก็จะถามมานะครับว่า บริการช่วยเหลือฉุกเฉินรถเสีย มันใช้ได้จริงๆเหรอ ตอบเลยครับใช้ได้จริงนะครับ
ครับ
และมาไวด้วยครับเพราะว่าเครือข่ายที่เราได้ วางไว้ทั่วประเทศเนี่ยครับ
ครับ
ถือว่าเป็นเครือข่ายที่ ไม่เป็นรองใครเลยนะครับ
โอ้ครับ
คือไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุที่ไหน
ครับ
นะครับตอนไหน ในลักษณะไหนก็ตาม
ครับ
นะครับเรามีคนของเรานะครับที่เราได้ผูกเครือข่ายไว้เนี่ยครับคอยดูแลอยู่ทุกจุดเลยนะครับและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
ครับ ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วย
ปีหนึ่งใช้กี่ครั้งก็ได้ครับ
นี่แหละครับคือบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่า70 กว่าปีที่อยู่กับคนไทยมาได้ปัจจุบันนี้แสดงว่าต้องบริการดีจริงๆครับนั่นคือบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับยกนิ้วให้เลยครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือรายการ Doctor Car ครับทุกวันพฤหัส 4:45 ท่านก็จะได้ประโยชน์ไปแน่นอนครับกับเรื่องของรถยนต์ครับแต่ขาดไม่ได้เลยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car มา 10 กว่าปีครับขอบคุณ FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณ CO ครับ ST Auto Part อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับตอนนี้3บวกสุด work กับ2บวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอขอบคุณ RC Eco House ครับอิสระของนักท่องเที่ยวครับนะครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง DTM ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องของพี่หมอ Doctor Car เองครับใช้กับรถเบนซ์ทุกคันที่เข้ามา service ที่บริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับอยู่สุขุมวิท107 ปากซอยแบริ่ง68ครับขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 ครับนะครับ และจะติดตามพี่หมอนั้นไม่ยากเลยครับ พี่หมอจะมีไลฟ์สดทุกวันพฤหัส2ทุ่มครับ ทาง Facebook Doctor Car ทาง YouTube Doctor Car Channel ทาง Instagram Doctor Car 23 และก็ทางวิทยุขึ้น FM 97 MHz อ๋อขาดไม่ได้ครับอีกอย่างนึงครับ ทาง TikTok Doctor Car ครับนะครับเอาละครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าหมดเวลาจริง ๆ ครับนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง และก็ขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงครับ วันนี้พี่หมอ Doctor Car ลาไปก่อนครับพฤหัสหน้าพบกันครับ สวัสดีครับ
เปิดกระโปรง ปิดกระโปรงเก็บ อาชีพของพี่ จะเปิดกระโปรงปิดกระโปรง เปิดกระโปรง ปิดกระโปรงเก็บ อาชีพของพี่ จะเปิดกระโปรงปิดกระโปรง